ก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันกับเจ๊ขวัญนะคะ กับเกม Mask Carnival อ่าหรือเทศกาลหน้ากากนั่นเองอ่าวันนี้เห็นเขาว่าแตกดีแตกโดน เออ มาดูกันนะคะว่ามันจะแตกจริงหรือเปล่านะคะอ่ะเขาบอกว่าแตกแต่เช้าเลยเกมนี้นะคะ เจ๊ก็เลยต้องเข้ามาเล่นแล้วอ่ะมากับทุนห้าร้อยบาทนะคะ bet สามสิบบาทแล้วก็หมุน auto สามสิบครั้งนะคะ ด้วยความขี้เกียจของเรา เออยังไงเออเขาอยู่อย่างที่เขาว่านะคะ เออสองครั้งเนี่ยนะ <laughs> โอเค ไหลต่อไปนะคะ เอก็เข้านะคะ ครั้งเดียวนะคะ เออ ไหลแค่นี้ก็ไหลโอ้ศูนย์ ไปไกลๆเดี๋ยวรู้ไม่มีแรงเหรอ มา ยังไง เออฟาว <laughs> โอ้ยยังไงเนี่ย ตังค์แม่จะหมดแล้วลูกเอ้ย เหลือเก้าสิบสี่บาทโอ้ยเข้าให้สักดอกเถอะขอร้องโอ้ยมาเจช่วยชีวิตนะคะ คิวก็เข้ายังไง เออ โอเคยังพอได้เดินต่อนะคะเฮ้ยเหลือยี่สิบห้าบาทแล้วพ่อพี่พี่น้องเฮ้ยเข้าอยู่ เออไหวเข้า สวย เอ้ยหน้ากากแมว เอ้ยเข้าอีกอู้ ยังไง อู้แมวเข้าอีกจ้า เฮ้ยโอ้โหนาทีวินาทีชุบชีวิตนะคะชุบชีวิตเจ๊ขวัญนะคะเกือบแล้วนะคะเกือบซีมองเท่งแล้วนะคะ <laughs> โอเค ไปกันต่อ เออ เลือดนักสู้นะคะ สู้ไปได้เบ็ดสามสิบแล้วตอนนี้เรา ไหวไหม ไม่ไหวบอกไหวนะคะ <laughs> โอเคใจมันสู้ อ่ะไหลไปจ้า เออคิว คิวยังไงอ่ามาสองแล้วจ้า ก้าวมาสองแล้ว <laughs> ก้าวมาสองแล้วก็กระโดดลงหลุมไปเลยจ้า เออไปไกลๆลูกแบบต้องก้าวไปไกลๆนะลูกเรามันชีวิตก้าวกระโดดนะลูกยังไงอู้หน้ากากฟ้านะคะมาแล้ว มาอีกแล้วอู้พาเพื่อนมาด้วยนะคะดอกนี้ ยังไงเออเขามาเป็นระยะอยู่นะคะเดินเอ้ยยังไงเขาเดินไกลเขาเขาเดินไกลวันนี้ ยังไงอู้มาอีกนะคะหน้ากากฟ้า เฮ้ยเขาไม่ได้มาเล่นๆนะคะโอ้ยสวยงามจ้าหน้ากากฟ้าของโลกไปเลยเออ โอ้ แม่เจ้านะคะไหลรัวๆเลยจ้าดอกนี้เออหลังจากเหลือยี่สิบบาทนะคะเมื่อกี้เกือบตายนะคะเออ ไปกัน โอ้ถือว่าสวยงามนะคะดอกนี้บอกได้เลย ใจหายใจคว่ำเลยค่ะเมื่อกี้ โอเคถ้าไม่เข้าคูณนะคะเรียบร้อยค่ะเมื่อกี้ ก็คือสู่ขีดไปเลยโดยปริยายนะคะโอเค อ่ะคูณมาเจ็ดนะคะเมื่อกี้สวยงามมากนะคะเป็นดอกที่ปลื้มปิติมากๆเลย ก็ว่าได้นะคะ โอเค มาแล้วมาหมุนแบบ auto นะคะด้วยความขี้เกียจคูณสองของเรานะคะสามสิบครั้งนะคะเออ ไปสิบยังไงสิบประสานบวกพลังผสมผสานกับคิว <laughs> พูดไปเรื่อยเปื่อยแล้วนะยังไงคิวเขาดีเหลือเกินคิวเนี่ยเออ ไป อะไรก็ได้นะคะ <laughs> อะไรก็ได้มาเลยค่ะเต็มที่นะคะขอให้แตกนะคะให้ได้ให้โดนนะคะ ยังไง เออผสานพลังนะคะสิบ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 ไปอีกสิบไปอีก เออเจ็ดสิบเก้าบาทก็เอานะคะตอนนี้นะคะเก็บเล็กผสมน้อยตอนนี้สะสมได้ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด บาทแล้วขออีกนะคะเพิ่มไปอีกลูก อ่ะแค่นี้แม่ยังไม่พอนะลูก ขอหนักๆนะคะเน้นๆนะคะ อ่ะ โอเค วันนี้เรามาแบบสายชิลนะคะเล่นไปเรื่อยๆนะคะอ่าไม่เร่งไม่รีบไม่ร้อนนะคะ อ่ะ ยังไงไหลไปอะไรไป อืม ยังไงเอ เฮ้ยสวยเอแถวเมื่อกี้สวยมากถ้าเข้านี่โดนใจเลยนะโอ้ เออคิวอู้คิวมาดีเหลือเกินวันเนี้ย โอ้บอกเลยคิวเข้าดีเหลือเกิน อืม เฮ้ย scatter เหมือนเหมือนเหมือนเขาอยากจะเข้านะแต่เขาไม่เข้าสักที <laughs> คืออะไรอ่ะมาทุกดอก แต่ไม่เข้า คืออะไรยังไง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  ไม่เข้ายังไงต่อขอเหอะขอเหอะดอกสุดท้ายลูกนะโมพุทธายะเอ้ยเข้าแล้วค่ะผมโอ้ พระเจ้าช่วยกล้วยทอดระเบิดแตกตุ้มตามเออ ยังไงบวกมาอีกสองนะคะโอ้ข้อดีของเขานะคะเกมหน้ากากนะคะคือเขามีการบวก free spin ให้เรื่อยๆนะคะอยู่ที่ดวงนะคะว่าเราจะได้ครั้งละเท่าไหร่แต่ตอนนี้คูณมาแล้วได้ร้อยสิบเอ็ดนะคะโอ้หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะคะเลขสวยเอ้ยยังไงภาษารวมพลังนะคะหน้าตากหน้ากากหน้ากากพี่กกอยนะคะกับหน้ากากเขียวนะคะคิวมาร่วมผสมผสานรวมพลังกันได้เจ็ดร้อยสี่สิบสี่บาทโอ้โห อาดอกนี้รับไปเก้าร้อยยี่สิบสี่บาทนะคะอ่ะ ไปกันต่อนะคะอ่า free spin เราเหลือเพียบอ่ะบอกเลย ไป ยังไงอะหน้ากากแมวอะแมวเหมียวลูกแม่ เอาเลยลูกอย่ายอมแพ้เขาลูกถูกต้อง ยังไง โอ้ยถ้าไปไกลกว่านี้นะอู้ดิมาแค่นี้ก็ได้หกร้อยสิบห้าบาทอะเออ ถ้าไปไกลกว่านี้บอกเลยนะคะระเบิดตุ้มตามเลยนะคะลูกเหมียวน่ารักที่สุดเออยังไงต่อ โอ้ย ไม่เป็นไรจ้ะตอนนี้คูณอยู่ที่สิบแปดครั้งนะคะเออคิวนะคะมาดี โอ้โหคูณยี่สิบแล้วจ้าตอนนี้นะคะโอ้โห โอ้สุดยอดนะคะ มาบวก free spin เข้าเพิ่มให้อีกครั้งหนึ่งโอเค ดอก A เก้าสิบบาทแล้ว เออประสานพรมพลังรวมพลังแมวเหมียว อะไรเนี่ยลิ้น ลิ้นพันกันนะคะ โอเค แตกดีแตกโดนเหลือเกิน เออ บวกไปอีกสองจ้า free spin สิบ ยังไง ไหลต่ออีกจ้าสิบเออ ยังไงคูณยี่สิบแปดเข้าไปแล้วลูกสิบไปอีก เออสามสิบแล้ว โอ้โหสามสิบจ้า คูณแบบยั่วๆจ้าฟาดฟาดฟาดเปียงปัง เออ เอ ก็มานะจ๊ะเออ ยังไงล่ะร้อยสามสิบห้าบาทแค่สามตัวค่ะผม อ่ะ บวกมา free spin ลูก ยังไง อีกยังไง เต้าเหมียว ประสานรวมพลังไฟโอ้โหพาเพื่อนมาด้วยนะจ๊ะดอกนี้ เฮ้ย ยังไงโอ้เจก็มานะคะ โอ้โหดอกนี้นะคะโอ้โหดอกใหญ่ดอกโตโคตรโพบอกโมบอกแตงนะคะโอ้หนึ่งพันแปดร้อยกว่าบาทนะคะ โอเคดูไม่ทันนะคะ โอเค คูณไปสามที่ที่สามสามสิบแปดสี่สิบนะคะ ตอนนี้ <laughs> เออ เออ ดูไม่ทันแล้วนะคะ แตกแบบ เยอะเกิน อ่ะไม่เป็นไรนะคะสองดอกสุดท้ายฟาวก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะคะ รับไปเน้นๆห้าพันสองร้อยแปดสิบหกบาท เอ้ยสุดยอดแล้วลูกพอพอพอโอเค วันนี้ทุนห้าร้อยบาท รับไปหกพันสามร้อยห้าบาทนะคะ พอใจแล้วนะคะ โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ๊ขวัญด้วยนะคะ บ๊ายบายจ้า จุ๊บๆอ่าอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะคะ